ตันตาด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 าตันตาดาตันตาตัน วันศุกร์วันศุกร์ อะไรอ่ะ อันนี้เข้ามาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ลืมไปเลยว่าเล่นยังไง เฮ้ยทีมพัดมา กันเต็มเลยโอ้ โอ้ยพวกนายเอาจริงดิ โอ้ นี่มันลุมแกงแบงกันชัด โอ้โห พวกนี้มันเยอะจริงๆเลยเราต้องการกำลังเสริม เอาเลยครับ สู้ยาวๆครับพาร์ทนี้ โอ้ อะไรวะ โอ้สู้ๆ
I had a heart then, but the queen has been overthrown. And I'm not sleeping now. The dark is too hard to beat, and I'm not keeping now the strength I need to push me. You show the lights that stop me, turn to stone. You shine me when I'm alone, and so I tell myself that I'll be strong.
โอ้ โอเค ได้ท่าใหม่มาด้วย อัดเลยให้พอดีครั ตัดเลือดได้พอเลย ขอเวล นี่ก่อนทานคิว ต้องการช่วยนะได้เลยครับ
Dreaming when they're gone, 'cause they're calling, calling, calling me home, calling, calling, calling home. You show the lights that stop me turn to stone. You shine me when I'm alone.
โอ้ หมดยัง นี่ก็ไปหาโซเลออนได้ละ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะโหหัวหน้าทีมพัดมาใหม่ปะเนี่ย ว่าไงเหรอ โอ้ เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ ทำภารกิจเสร็จสักทีเนี่ยก็ ไม่ได้โปเกมอนกลับมา ตัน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  ก็ยังไม่ได้ธาตุ นี่อยู่ดีนะธาตุเซิร์ฟอยู่ดีโอ้ยเข้าผิด เข้ามาทำไม กลับทางไหนวะ ลืมละ อ๋อทางนี้ทางนี้ ตัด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  เข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะครับ เรายังไม่รับเหรียญคนข้างๆเลยนี่หว่า เดี๋ยวรับเหรียญก่อน เอาโปเกมอนเก็บก่อนครับ เนี่ยโซโลอาเก็บไปเถอะ ไม่ได้ใช้ โอเค โอ้ย อะไร อุ้ยเหรียญอะไรอะ Battle Runner If will mightiest โอเคครับ จบแล้ว ฟึบตอนนี้ก็ยังไปไม่ได้ฮะ ก็ ไปรูท6ครับ เปอร์ โอ้ยเชเลน หรือว่าจะให้ของ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้หรอก การ อะไรอะเมเจอร์ลาคูโนซาทาวอะไรอย่าง อ๋อมันการโชว์อุณหภูมินะ ธาตุน้ำครับมาแล้วครับ แต่เรายังขาดโปเกมอนธาตุน้ำอยู่ มีตัวไหนใส่ได้บ้างวะ ใส่ไม่ได้เลย ขาดโปเกมอนธาตุน้ำนะก็ เดี๋ยวคงจะต้องไปหา มาใช้สักตัว อะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะ นี่คือโปเกมอนใช่ไหม มันคือโปเกมอนในตำนานเรียกว่า โคบาไลออน โคบาไลออนนะ มีอยู่3ตัวที่จำได้ อยู่ดีก็มาโผล่นะ เออ ไปตอนนี้ก็คงจะเข้ามาในถ้ำได้แล้ว Chargestone ครับ ใช้ โอ้ คิวเบอร์ดอ ไม่เอา ไม่สู้ จะสู้ใช่ไหม ได้ ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะตอนเนี้ย ตบ เออ เฮ้ยอยู่ดีก็มาหาเรื่องอะไรวะ ฟึบ ฟึบ ไป โอเคเราไปได้ละ ใครพูดวะ โอ้โอ
I had a way then, losing it all on my own. I had a heart then, but the queen has been overthrown. And I'm not sleeping now. The dark is too hard to beat, and I'm not giving up the strength I need to push me. You show
โอ้ เดี๋ยวเราจะมาจับโปเกมอนเนี่ยนะ เดี๋ยวขอของก่อน แมกเนตไว้เพิ่ม พลังให้กับโปเกมอนธาตุไฟฟ้า เนี่ยตรงเนี้ย ปึ๊บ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  แม่จะมาดักหน้า ไม่มีทาง ตัวอะไรวะ ไม่เอาไม่เอาตัวนี้เอาที่มันดีกว่านี้ดิ ตัวนี้เนี่ย โอ้เฮ้ย28เลยเหรอ ไม่ไหวเลย แต่รถกูนี่ข้างแรงเนาะ โอ้พอดีเลย ไปบอลยัดเข้าไปครับ บอลก็ไม่ได้ซื้อมาเวรกรรม ติดเลยเว้ยโหง่ายง่ายง่ายอยู่ โปเกมอนเวลช้ามากเลย โอ้ นักเก็ต บิ๊กนักเก็ตพระเจ้า โอเคครับใช้ Repel ต่อเลย โอเคเราขอลอง ออกทางนี้ดูดิ อ๋อ เวรกรรม งั้นผมว่าตรงนี้น่าจะเวลยาวอยู่เหมือนกันนะผมขอตัดภาพไปก่อนแล้วกันนะ เราจะกลับมาสรุปผลอีกที โอเคครับ ถึงแล้วครับหน้าประตูครับ ก็ โปเกมอน ตามที่บอกเอา ตายกันบานเลยครับ อันนี้ก็เหลือ70นะจะแปลงร่างแล้วครับ ก็นี่30แล้วครับสวัสดิ์รุ่น30ทานคิว30วูดี้37โจติก31นะ ตอนนี้คือผมต้องการธาตุน้ำมากเลย เดี๋ยว เอา part นี้ให้ดารุมากะแม่งแปลงร่างไปเลยครับ ขอนิดเดียวก็ไม่ได้นะแม่งกระทืบผมตายที่ผายเลย โคตรโหดเลย ยิมต่อไปก็จะเป็นยิมธาตุดกนะก็ ยากลำบากแล้วล่ะ เนี่ยผมเลยต้องไปเร่งเวลตัวนี้ไงไอ ตัวแมงมุมเนี่ย ขอนิดนึงแล้วกันนะขออนุญาตหน่อย เอ้ยมันติดรีเพลอยู่นี่หว่ารอบหนึ่ง เจอพอดี เอา มีปัญหาบ่เนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยอุปสรรคเห็นไหมบอกแล้วไม่มีอุปสรรคเกรียนว่ะโหอะไรวะ ท่าแม่ง ไม่ไหวจริง เจอทางนี้เข้าไป เฮ้ย โอ้ย เออ แปลงร่างที โอเค โอ้ย เก็บเร็วไว้ตั้งนานนะ กว่าจะแปลงร่าง สุดยอดครับ ดามานิตัน แฮมเมอร์อาร์ม ท่าแรงอยู่ โอ้ เอาแค่เฮดบัตแล้วกัน สุดยอด ขอดูเตตัสหน่อย damage แรงอยู่ speed ก็เยอะอยู่ ไปเช็คแท็กน้อยไปหน่อย โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะ ก็เดี๋ยวจะลุยยิมละโอเคก็อย่าลืม subscribe และแชร์กันด้วยนะครับผม ก็ไลค์ก็กดตรงข้างล่างวิวนะ มันปรับใหม่แล้วนะอย่าลืมไลค์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วครับผม